สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้อุดรบรรยากาศดี ตัดเห็ดคือเก่าพี่น้อง ตามหน้าที่นะคะ พี่น้องคะ พามาเบิ่งเห็ดเหล้าใหม่ เริ่มออกแล้วนะคะ พี่น้อง มื้อนี้คุณแม่ก็ดีใจนะคะ ดีใจหลาย ได้รับการตั้งค่าจากเนื้อหาพี่น้อง รอมาตั้งโดนนะคะ ผลสุดท้ายเฮาก็เฮ็ดสำเร็จพี่น้องคะ เฮาอย่าท้อนะคะ พี่น้อง สู้ไป คือคุณแม่ระยะเวลาเกือบ 2 ปีนะคะ คุณแม่ก็เพิ่งผ่านนะคะ พี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ บางครั้งเฮาท้อ แต่ว่าเฮาก็อย่าถอย ท้อได้ แต่อย่าถอยพี่น้อง สู้เดินหน้า พามาเบิ่งเห็ดใหม่ค่ะ อยู่กับครูก่อนพี่น้อง อึ๊บ อุ้ย ว้าว พี่น้อง สวัสดีค่ะลูกๆ เป็นไงบ้างคะ ลูกๆ ข่อยเริ่มมาแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้าลูกๆ โตเร็วๆ นะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่พาไปเที่ยวนะคะ โตเร็วๆ ใครอยากไปเที่ยวตลาดนัดกับคุณแม่น้องหมวยเนี่ย โตเร็วๆ เด้อ แม่สิพาไป เป็นช่อเลยเด้พี่น้อง เห็นปะ เป็นช่อเลย นี่ พามาดูชั้นนี้ เป็นไงบ้างลูกๆ ขาวอากลากพี่น้อง ขาวอากลากนะคะ ชั้นล่างเป็นไงคะ โตเร็วๆ นะ เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวตลาดนัด จะไปตลาดใดบอกคุณแม่นะคะ ลูกๆ ผิวสวยๆ คุยกับนางไปพี่น้อง พวกนี้เพิ่นสิมักให้เฮาคุยนำนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกตลาดกันเลย พรุ่งนี้พาไปเที่ยวเลย ไปเที่ยวที่ตลาดนัดกันนี่ ดอกสวยๆ นะคะ ผิวเนียนๆ ขาวๆ พี่น้อง เห็นปะ ขาวอากลากพี่น้อง ดอกเล็กๆ ก็เพิ่งมา เริ่มมาหลายพี่น้อง ดอกเล็กๆ ก็เริ่มมาหลาย สังเกตได้นะคะ วับ นี่เห็นปะพี่น้อง ดอกน้อยๆ นี่ นำก้นกันขึ้นมา เกิดมา ขาวอากลากนะคะ นี่คือเห็ดฟางที่เราทำ เป็นเห็ดฟางปลอดสารนะคะ เห็ดเฮากินลำข้าวกันนะคะ งามพี่น้อง งามอยู่ ไหนลูกๆ กลุ่มนี้เป็นไงบ้างลูก โตๆ นะ โตๆ นะ แม่พาไปเที่ยวนะ รีบโตคือ รีบโต รีบโต พาไปเที่ยวตลาดนัด แก๊งนี้เป็นไงบ้าง แก๊งนี้เป็นไงบ้าง ว้าว พี่น้อง ขาวอากลากนะคะ เห็นปะคะ ผิวเนียนสวยพี่น้อง นี่แหละเห็ดฟางของเรา ก็จะอยู่ประมาณนี้ บางที่ก็ดอกใหญ่ บางที่ก็ดอกพอดีนะคะ พี่น้อง มันก็อยู่ที่ภาวะอากาศของเฮานำนะคะ สวัสดีค่ะลูกๆ โอ้ เริ่มปิแล้ว เริ่มแตกแล้วพี่น้อง เริ่มแตกแล้วนะคะ บรรยากาศได้พี่น้อง นี่คือเห็ดคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดเห็ดเฮ็ดหยังก็สอบถามคุณแม่ได้เด้อค่ะเด้อ คุณแม่ก็ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ขอเวลาตัดเห็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวสิออกไปข้างนอกนะคะ พี่น้อง ไปหยังวะติ ตั้งค่าจากเนื้อหา ไปตั้งค่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมค่ะพี่น้องค่ะ ตัดเห็ดก่อนจ้า